พอเราเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำราดเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งมันเพิ่มความเหนียวนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะลงแป้งเบาไฟนะครับ ค่อยๆลงนะครับ อย่าเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะ คนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวตัวแป้งจะจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่นะฮะค่อยๆลงไป แล้วก็อย่าให้เหนียวมากนะครับเอาแค่พอเกาะ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เร่งไฟครับ เร่งไฟให้แป้งมันสุก ความเหนียวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะ ตักให้ชมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ความเหนียวก็ เพิ่มขึ้นแล้วนะครับอีกนิดนึงครับ พอเราไปอุ่นใช้เนี่ยความเหนียวก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ รวมถึงตอนที่ตัวซอสไม่ร้อนมากด้วยนะครับ ต้องให้ความเหนียวอยู่ในระดับ หนึ่งนะครับอย่าให้เหนียวจนเกินไปท่านผู้ชม
Okay.
นี่นะครับเท่านี้ก็ได้นะฮะนี่ครับ ความเหนียวประมาณนี้นะครับ เบาไฟนะครับ แต่งสีให้เข้มขึ้น เป็นซีอิ๊วดำฮ่องกง ค่อยๆเติมลงไปนะครับ ชอบสี อ่อนสีเข้มก็ตามใจชอบไปนะท่านผู้ชม โดยปกติแล้วเขาจะไม่ให้เข้มมากนะครับ ประมาณ1ช้อนชานี่นะครับ ผมจะให้สีตัวน้ำราดประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงา ก็ประมาณ2ช้อนชานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับ คนให้เข้ากัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ กรองเอาเครื่องเทศออกนะครับ นะครับ กลิ่นนี้หอมมากครับ นี่นะครับน้ำราดเราก็ได้แล้วครับนี่ท่านผู้ชม พอเย็นลงก็จะเริ่มมีความเหนียว มากขึ้นนะครับ หมูแดงเราก็ได้แล้วนะครับสูตรฮ่องกง แล้วก็จะ นี่นะครับจานเป็น โชว์เพจ อย่าให้หนามากบางมากนะครับเอากลางๆไว้นะครับ หมูนุ่มมากท่านผู้ชม หมักให้ถึงนิดนึงนะครับ เยอะๆหน่อย เต็มที่ไปเลยครับ ลงจานไป แล้วก็ลงแตงไปครับ ชอบก็ใส่เยอะได้นะครับแตง ต้นหอมนะครับ เราก็มาลงไข่ต้มสักฟองนะครับ เราก็มาวางผักชีสักยอดนะครับ เราก็มาตักน้ำราด ลงไปที่หมูแดงนี่นะครับ วันนี้จะราดให้ชมเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทานคู่กับซอส ดำนี่นะครับ นี่นะครับหน้าตาชัดๆนะครับข้าวหมูแดงสูตรฮ่องกงนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยครับ เดี๋ยวขอเป็นหมูอย่างเดียวก่อนนะครับ หมูนุ่มมาก ซอสหน่อย มาครับ อร่อยมากท่านผู้ชม เชฟชวนชิม